สวัสดีค่ะ พบกับคุณหมออีทปิญญดากุมารแพทย์ทางเดินอาหารและตับอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องที่มีชื่อว่า Dek Dee Me Sook By หมออี๊ดค่ะ ช่องที่รวมเอาสาระดีๆเพื่อเด็กและทุกคนในครอบครัวมานำเสนอ ภายใต้คอนเซ็ปต์ที่มีชื่อว่า Happy Baby Happy Family นะคะ ในวันนี้คุณหมออี๊ดจะนำเสนอเรื่องของโรคอีกหนึ่งโรคนะคะ ที่ทำให้เกิดปอดอักเสบต่อเนื่องมาจากคลิปที่เป็น episode 7นะคะเป็น เชื้อที่ทำให้เกิดปอดอักเสบในช่วงโควิดนะคะ และ episode ที่ 8 นะคะ ก็จะเป็นการพูดถึงเรื่องของไข้หวัดใหญ่นะคะ มาใน episode นี้เป็น episode ที่ 9 นะคะ คุณหมออีจะเล่าให้ฟังว่าอีกหนึ่งเชื้อที่ทำให้เกิดปอดอักเสบหรือปอดบวมนั้นคือเชื้ออะไร ไปติดตามชมกันค่ะ และโรคที่ 3 ที่สามารถก่อให้เกิดอาการปอดอักเสบนอกเหนือจากโควิดหรือว่าไข้หวัดใหญ่แล้วนะคะ โรคนี้มีชื่อว่า IPD ชื่อเต็มๆก็คือ Invasive Pneumococcal Disease นั่นเองค่ะ ซึ่งเกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่มีชื่อว่า Streptococcus pneumoniae นะคะ โดยที่เป็นชนิดรุนแรงแล้วก็รุกราน สามารถส่งผลในหลายๆระบบ เช่น การติดเชื้อในกระแสเลือด ระบบสมอง ระบบปอด หรือว่าระบบหูชั้นกลางนั่นเองค่ะ สำหรับโรคนี้นะคะก็เป็นการติดต่อโดยผ่านทางละอองฝอยนะคะ โดยการไอจามนะคะ เชื้อตัวนี้สามารถที่จะพบได้ในโพรงจมูกแล้วก็ลำคอของเด็ก ดังนั้นก็สามารถแพร่กระจายไปที่บุคคลอื่นในครอบครัวนะคะ เนื่องจากเชื้อตัวนี้นะคะ ก็บอกอยู่แล้วว่าเป็น invasive นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีความรุนแรงแล้วก็รุกรานไปในระบบต่างๆมากมายนะคะ ยกตัวอย่างเช่นในส่วนระบบประสาทเนี่ยก็จะทำให้เกิดเยื่อหุ้มสมองอักเสบนะคะ ผู้ป่วยจะมีอาการไข้สูงซึมมากนะคะ มีอาการชักอาเจียนนะคะ ปวดศีรษะแบบรุนแรง และนอกจากนั้นเนี่ยเชื้อสามารถลามเข้ากระแสเลือดนะคะ เมื่อมีการติดเชื้อในกระแสเลือดเนี่ยก็จะส่งผลให้หัวใจเต้นเร็ว มีภาวะช็อก มีระบบอวัยวะต่างๆในร่างกายล้มเหลว และมีโอกาสเสียชีวิตได้ค่ะ และเชื้อตัวนี้เนี่ยยังสามารถลงปอดกลายเป็นปอดอักเสบหรือปอดบวม ผู้ป่วยก็จะมีอาการไข้สูง ไอเสมหะ หอบเหนื่อยแน่นหน้าอกได้นะคะ และนอกจากนั้นเนี่ยที่สำคัญสามารถที่จะลามไปที่หูชั้นกลางทำให้หูชั้นกลางอักเสบ เด็กก็อาจจะมีลักษณะของไข้สูงนะคะ มีอาการปวดหูนะคะ เยื่อแก้วหูทะลุ การได้ยินลดลงนะคะ จะเห็นได้ว่าเป็นเชื้อที่ถือว่ามีความรุนแรงในหลายๆระบบนะคะ และเชื้อตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะพบได้อยู่ในบริเวณโพรงจมูกหรือว่าลำคอของเด็ก การติดต่อเนี่ยผ่านทางการไอจามนะคะ สามารถที่จะแพร่ไปให้บุคคลอื่นๆในครอบครัวนะคะ ยกตัวอย่างเช่นผู้สูงอายุได้ ดังนั้นผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงในการเกิดโรคที่ทำให้เกิดรุนแรง เช่น เด็กอายุน้อยกว่า 5 ปี ผู้ที่มีอายุมากกว่า 50 ปี หรือว่าผู้ที่มีโรคประจำตัวเรื้อรัง เช่นเบาหวาน โรคหัวใจ โรคไต โรคตับ โรคปอดนะคะ ก็มีโอกาสที่จะสูญเสียชีวิตจากการรับเชื้อตัวนี้ได้ค่ะ สำหรับการป้องกันทำได้ง่ายมากเลยค่ะ 1 ก็คือการล้างมือเป็นประจำและสม่ำเสมอด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจลนะคะ 2 ก็คือการสวมใส่หน้ากากอนามัยเป็นประจำ ยิ่งถ้าเป็นหน้ากากอนามัย 2 ชั้นก็สามารถที่จะป้องกันเชื้อได้ถึง 95% นะคะ 3 ก็คือการหลีกเลี่ยงเข้าไปในสถานที่แออัดต่างๆนะคะ และหัวใจสำคัญก็คือโรคนี้เป็นหนึ่งในโรคที่สามารถป้องกันได้ด้วยวัคซีนนะคะ โดยที่ถ้าเป็นในเด็กทารกเนี่ยเราก็สามารถเริ่มฉีดได้ตั้งแต่อายุ 2 เดือนขึ้นไปค่ะโดยที่สามารถรับได้ตั้งแต่อายุ 2 เดือน 4 เดือน 6 เดือน แล้วก็กระตุ้นที่ 12 เดือนหรือว่า 1 ปีนะคะ สำหรับในผู้สูงอายุหรือว่าผู้ใหญ่เนี่ยเราก็สามารถที่จะฉีดในปีแรกเป็นแบบ 13 สายพันธุ์ 1 เข็ม แล้วก็เว้นไป 1 ปีก็สามารถที่จะกระตุ้นด้วย IPD 23 สายพันธุ์ได้ค่ะ เนื่องจากว่าเชื้อนี้นะคะเป็นเชื้อที่ก่อให้เกิด การรุกรานแล้วก็มีอาการรุนแรงนะคะ จึงเป็นที่มาของสาเหตุของการเสียชีวิตในเด็กอายุตั้งแต่ 2 เดือนนะคะ นอกจากนั้นทำให้เกิดความพิการทางสมองหรือว่าการได้ยินตามมาได้นะคะ ผู้ป่วยที่ ได้รับเชื้อนี้เนี่ยมักจะต้องนอนโรงพยาบาล ก็ทำให้เสียค่าใช้จ่ายในการนอนโรงพยาบาลค่อนข้างมากนะคะ แต่เมื่อเทียบกับการรับวัคซีนป้องกันเนี่ยก็จะถือว่ามีความคุ้มค่ามากกว่าค่ะ จะเสี่ยงทำไมคะกับโรคติดต่อที่ป้องกันได้ด้วยวัคซีน มารับวัคซีนป้องกันดีกว่าค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ คุณหมออีทก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านคงจะได้รับข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเรื่องโรค IPD ไปนะคะ คลิปหน้าจะมีอะไรก็มาติดตามชมกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ถ้าใช่ฝากกดแชร์ และฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณหมออีทผลิตคลิปดีๆมานำเสนออีกนะคะ ช่วงนี้เข้าหน้าฝนนะคะ อย่าลืมไปรับวัคซีนป้องกันปอดบวม IPD แล้วก็ไข้หวัดใหญ่พร้อมทั้งวัคซีนป้องกันโควิดด้วยนะคะ จะได้มีความแข็งแรงกันค่ะ โอกาสหน้ามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย